อ่าโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะครูฝ้ายจะทวนเรื่องแรงให้ก่อนเนาะเตรียมสอบนะคะ แล้วก็จดลงสมุดด้วยนะ แรงนะคะก็คือปริมาณลูก ปริมาณนะคะที่สามารถทำให้วัตถุเนี่ยทำให้วัตถุเนี่ยหนึ่งก็คืออะไร เคลื่อนที่นะคะ เคลื่อนที่ หยุดนิ่ง เปลี่ยนรูป ซึ่งแรงเนี่ย มันจะมีสองอย่างที่หนูเรียน หนึ่งก็คือแรงลัพธ์ อ่ะ แรงลัพธ์นะคะ แรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงนะคะ ซึ่งถ้ามีทิศเดียวกัน แรงลัพธ์ก็จะบวกกันเนาะอ่า ถ้ามีทิศเดียวกัน แรงลัพธ์เนี่ยก็จะเป็นผลรวมของแรงนะคะอ่า ถ้ามีทิศเดียวกันแรงลัพธ์ก็จะคือผลรวมของแรง แต่ถ้ามีทิศตรงข้ามกัน แรงลัพธ์ก็จะเป็นผลต่างของแรง หรือว่าผลผลลบนั่นเอง ถ้ามีทิศตรงข้าม แรงลัพธ์ก็จะคือผลลบนะคะ หรือว่าผลต่างของแรง อ่า อย่างเช่น เรามีวัตถุหนึ่งอันเนาะ อ่า อย่างนี้ ห้า นิวตัน ห้า นิวตัน แรงลัพธ์ก็จะเป็นเท่าไหร่ลูก แรงลัพธ์ก็จะเท่ากับ สิบ นิวตันเนาะ ซึ่งก็คือเกิดจาก ห้า นิวตันนะคะ บวกกับ ห้า นิวตัน แต่ว่าคือลูกจะต้องดูว่าลูกศรมันซ้อนกันได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าลูกศรมันซ้อนกันได้เห็นไหม อย่างเงี้ย ก็คือแปลว่ามันเอาไปบวกกันนะ แต่ถ้าเกิดลูกศรมันซ้อนกันไม่ได้ อย่างเช่น อ่ะ อีกข้อหนึ่ง สมมุติข้อนี้ อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ ห้า นิวตันกับ ห้า นิวตัน อย่างเงี้ย ใช่ไหม แรงลัพธ์ก็จะเท่ากับ ห้า นิวตัน ลบ ห้า นิวตัน ก็คือ ศูนย์ นิวตัน ใช่ไหมคะ ให้สังเกตหัวลูกศรเห็นไหมว่ามันจะประกบกันอย่างเงี้ย คือหัวลูกศรเนี่ยมันจะซ้อนกันไม่ได้ เห็นไหม เนี่ยสังเกตหัวไหม ซ้อนกันไม่ได้แบบเนี้ยก็จะคือเอาเขาไปลบกัน อันนี้คือแรงลัพธ์นะคะ อ่ะ ถ้าไม่ทันก็หยุดแล้วก็จดไว้ก่อนเนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้ต่อมานะคะ อ่า แรงลัพธ์เนี่ย มันจะมีในการทดลองของเราเวลาเราเรียนอ่ะ เราจะเรียนแรงลัพธ์อ่ะ มีสามการทดลองนะ การทดลองนะคะ ก็จะมีสามการทดลอง การทดลองที่หนึ่งจะเป็นการทดลองที่เขาเอาถุงอ่ะ จำได้ไหม ครูฝ้ายเปิดให้ดูตอนหนูเรียนเนาะ ก็คือถุงใช่ไหมคะ แล้วก็มี อ่า ก้อนหินนะ ก็จะมีวัตถุนะคะมาให้ ซึ่งสมมติว่าเป็นก้อนหินแล้วกัน ซึ่งก้อนหินเนี่ยจะหนักทั้งหมดสมมติว่า ห้าสิบ นิวตันนะคะ อ่า ถุงใบที่หนึ่ง แล้วก็ถุงใบที่สอง เขาก็จะรวบหูเอาไว้อย่างนี้ โอ้ย ถุงนะคะ อ่า อันนี้ อ่ะ วาดไป นี่ ปึ๊บ อ่ะ ห้าสิบ นิวตัน ใช่ไหม ทีนี้เขาอ่ะจะเอาเครื่องชั่งสปริง ใช่ไหมลูก เครื่องชั่งสปริงนะคะ เครื่องชั่งสปริงมาห้อย นี่ อย่างนี้ การทดลองนะ เอาเครื่องชั่งสปริงมาห้อย แล้วเขาก็ถามว่า อ่า เหมือนกับเครื่องชั่งสปริงแต่ละอันเนี่ย ก็คืออ่านค่าแรงได้เป็นเท่าไหร่ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย อันที่หนึ่ง สมมติว่าครูฝ้ายให้อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม อ่ะ อันที่หนึ่งก็จะอ่านเป็นเท่าไหร่ลูก อ่ะ อันที่หนึ่งเท่าไหร่ อันที่สองเท่าไหร่ อันที่สามเท่าไหร่ เห็นไหม อันที่หนึ่งอ่ะมันก็จะแบ่งครึ่งใช่ไหม เนี่ยดูนะ แบ่งครึ่ง อันนี้มันห้าสิบนิวตันใช่ไหมคะ นิวตันคือหน่วยของแรง ห้าสิบนิวตัน อันนี้ห้าสิบนิวตันเนาะ ห้าสิบนิวตันปุ๊บ ลูกก็จะเห็นว่ามันมีสองอัน เพราะฉะนั้นมันก็จะแบ่งกันคนละครึ่งนะคะ คนละครึ่ง คนละครึ่งก็คือห้าสิบหารสอง ใช่ไหม เพราะว่าคนละครึ่ง คนละครึ่งก็คือหารสอง โอเคไหม ก็จะเป็นยี่สิบห้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นยี่สิบห้า อันที่สามมีอันเดียวก็คือห้าสิบนิวตัน ซึ่งการทดลองเนี้ยเป็นการทดลองเกี่ยวกับเรื่องของแรงลัพธ์ อ่ะ นะ ลูกจะเห็นว่าเครื่องชั่งสปริงอันที่หนึ่งกับอันที่สองเนี่ย เขามีทิศเดียวกันนะคะ ก็คือทิศขึ้น เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้ามีทิศขึ้นน่ะ คือมันจะต้องเอาไปบวกกัน อืม ก็คือ ยี่สิบห้า นะคะ บวกกับ ยี่สิบห้า ก็จะเท่ากับ ห้าสิบ อันนี้เป็นการทดลองที่หนึ่งนะ อ่า นะคะ ที่เรียนในหนังสือ ต่อมาการทดลองที่สอง การทดลองที่สองมันจะเป็นการทดลองที่ให้หนูอะเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งเนาะ อ่า กระดาษแผ่นหนึ่งแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวไม่ตรงเลยจ้า อ่ะ กระดาษแผ่นหนึ่ง แล้วก็เจาะรู เจาะรูใช่ไหม เจาะรู เจาะรู แล้วก็เอาเครื่องชั่งสปริงมาเกี่ยวนะคะ ปึ๊บ เอาเครื่องชั่งสปริงมาเกี่ยว อ่า จำได้ไหม แบบนี้เนาะ หรือใช้เชือกเนี่ยแหละ ประมาณเนี้ย แต่ว่าเขาอาจจะให้กระดาษหยุดนิ่ง อ่า กระดาษหยุดนิ่ง นะ ซึ่งถ้ากระดาษหยุดนิ่งเนี่ยนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าแรงลัพธ์เนี่ยเท่ากันเนาะ แรงลัพธ์เนี่ยก็คือเท่ากับศูนย์นะคะ ก็คือถ้าสมมติเครื่องชั่งสปริงอันที่หนึ่งเป็นเจ็ดนิวตัน อ่ะ อันที่สองจะต้องเท่าไหร่ลูก เท่าไหร่ แรงลัพธ์เป็นศูนย์ เห็นไหม เพราะว่าเราดึงตรงข้ามกันอะ อันที่สองก็ต้องคือศูนย์ อันที่สองก็ต้องเจ็ดนิวตันใช่ไหม อ่า เพราะว่าแรงลัพธ์มันจะได้เท่ากับศูนย์นะคะ ลูกก็คือทิศตรงข้ามแรงลัพธ์ลบกันใช่ไหม แรงลัพธ์ก็คือลบกัน ก็จะเป็นเท่าไหร่ เจ็ดลบเจ็ดก็คือเท่ากับศูนย์นิวตันนะ อันนี้คืออันที่สองนะคะ การทดลองที่สอง แล้วก็การทดลองที่สามเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับการทดลองที่สองนะ ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะใช้เครื่องชั่งสปริงมากกว่าหนึ่งอันเนาะ เหมือนกับเจาะรูนะคะ แล้วก็อันนี้จะใช้เครื่องชั่งสปริง อันนี้ อย่างนี้เนาะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วเขาก็จะเหมือนกันให้กระดาษหยุดนิ่ง นะ ถ้าสมมุติอันนี้เป็นสิบนิวตันนะคะ อ่ะ อันสีเขียว เครื่องชั่งสปริงสีเขียว กับเครื่องชั่งสปริงสีชมพู จะเท่ากับกี่นิวตัน ถ้าเครื่องชั่งสปริงสีเหลืองคือสิบนิวตัน เห็นไหม นะ ก็จะต้องเท่าไหร่ลูก ถ้ากระดาษหยุดนิ่งแปลว่าอะไร กระดาษหยุดนิ่งแปลว่าแรงลัพธ์เป็นศูนย์ถูกไหม อ่า ถ้ากระดาษหยุดนิ่ง แปลว่าแรงลัพธ์เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้าแรงลัพธ์เป็นศูนย์ ฝั่งนี้คือฝั่งขวาสิบ สองอันนี้ก็ต้องรวมกันได้สิบถูกไหม อ่า ใช่ไหมลูก เพราะว่ามันจะต้องเท่ากัน ซึ่งมันมีสองอัน ใช่ไหมเนี่ย มันมีหนึ่งกับสอง มันมีสองอัน ดังนั้นต้องแบ่งครึ่งนะคะ ก็จะได้อย่างละห้าเนาะ เครื่องชั่งสปริงสีเขียว กับสีชมพูเนี่ย ก็จะมีนะคะ ทั้งหมดก็คืออย่างละห้านิวตันนั่นเองโอเคนะลูก เนี่ยก็ให้จำการทดลองไปด้วยนะคะว่าคือเขาทดลองเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแรงลัพธ์ แล้วก็คือหนูอย่าลืมว่าแรงลัพธ์เป็นศูนย์ วัตถุอะหยุดนิ่ง จำได้ไหม เออ นะคะ แรงลัพธ์เป็นศูนย์ วัตถุหยุดนิ่งจำไว้นะ แรงลัพธ์นะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็นเรื่องของแรงลัพธ์นะ อ่ะ ต่อมานะคะ ไปดูเรื่องที่สองคือเรื่องแรงเสียดทานนะ อันนี้จดลงสมุดส่งครูฝ้ายด้วยนะคะ นะ แรงเสียดทาน แรงเสียดทานเนี่ยคือแรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุลูกนะคะ เราจะเรียกว่าแรงเสียดทานก็คือแรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งแรงเสียดทานเนี่ยมันจะมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่เสมอ จำไว้นะ แรงเสียดทานเนี่ยมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ นะคะ ถ้าเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้า อันนี้คือแรงที่เราออก แรงเสียดทานเนี่ยมันจะต้องถอยหลัง เห็นไหม จำไว้เลย จำไว้เลย แรงเสียดทานจะมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่เสมอ เห็นไหม นะคะ แรงเสียดทานจะมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่เสมอ แรงเสียดทานนะ จะมีผลกับอะไรมั่ง แรงเสียดทานจะขึ้นอยู่กับพื้นที่ผิว ถ้าขรุขระแรงเสียดทานจะเยอะ ถูกไหม เพราะว่าหนูต้องนึกในความเป็นจริงว่า ถ้าสมมุติอะว่าเขาเคลื่อนที่ได้เยอะใช่ไหมคะ คือแรงเสียดทานมากอะถ้าเขามีแรงเสียดทานมากอะลูก มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเคลื่อนที่ได้น้อย จริงไหม ถ้าแรงเสียดทานมากอะเคลื่อนที่ได้น้อย ดังนั้นน่ะ ถ้าขรุขระอะเขาก็จะแปลว่าแรงเสียดทานมากไง อืม นะคะ ก็ถ้าขรุขระแรงเสียดทานก็จะน้อย โอเคไหม เอ้ย ขอโทษลูก แรงเสียดทานก็จะมาก เพราะว่าเขาเคลื่อนที่ได้น้อยใช่ไหม อ่า ให้จำ สองก็คือน้ำหนัก ถ้าของเนี่ยเขาหนักมาก เขาก็จะแรงเสียดทานมากนะคะ ถ้าน้ำหนักเนี่ยหนักมาก แรงเสียดทานมาก ก็จะเคลื่อนที่ได้น้อยเหมือนกัน ถ้าแรงเสียดทานมากก็คือแรงต้านเยอะ แรงต้านเยอะก็คือเคลื่อนที่ได้น้อยไง โอเคไหม อ่ะ ทีนี้นะคะ คือมันจะชอบ คือข้อสอบเนี่ยมันจะออกในลักษณะที่ประมาณว่า เหมือนกับวัตถุอะ คือถ้า ถ้าเป็นการทดลองก็คือวัตถุที่เคลื่อนที่ได้ไม่เท่ากัน แรงเสียดทานเขาก็จะไม่เท่ากัน อย่างเช่น A B C D สมมุตินะลูก A B C D เนาะ แล้วก็ อ่า บอกว่า นะคะ แล้วก็บอกว่าอันนี้คือระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ สมมติ เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร ศูนย์จุดสอง เมตร อ่า ศูนย์จุดห้า เมตร หนึ่งจุดศูนย์ เมตร เขาถามว่า อ่า แรงเสียดทานไหน อ่า ใครที่มีแรงเสียดทานสูงสุด หรือวัตถุใดที่มีพื้นที่ขรุขระที่สุด พื้นที่ผิวเนี่ยขรุขระที่สุดเนี่ย หนูก็จะต้องตอบว่าใครที่ หนูก็ต้องตอบว่าใครที่มีระยะเคลื่อนที่ได้น้อยที่สุดอะ ระยะทางเคลื่อนที่ได้น้อยที่สุดใช่ไหม เพราะว่าแรงเสียดทานเยอะ แปลว่าเคลื่อนที่ไม่ได้ไงลูก แรงเสียดทานคือแรงต้าน ถูกไหม แรงต้านก็คือเคลื่อนที่ไม่ได้ แรงต้านก็คือเคลื่อนที่ไม่ได้ เพราะนั้นถ้าเคลื่อนที่ไม่ได้ ระยะทางก็ต้องน้อยจริงไหม อ่า ระยะทางก็ต้องน้อยจริงไหมลูก ดังนั้นนะคะ ก็คือตอบใคร ตอบ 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 A ใช่ไหมคะ อ่า ก็คือขรุขระมากที่สุดเนาะ อันนี้คือนะคะ แรงเสียดทานนะ ตรงนี้ก็จดมาด้วยนะคะ นะ แรงเสียดทานประโยชน์ ประโยชน์ก็คือการลื่น <laughs> การลื่นนะคะ ทุกอย่างที่ลื่นน่ะ ก็จะ เขาก็จะกันลื่น อย่างเช่นถนนเปียก อะไรอีก ห้องน้ำใช่ไหมคะ ต้องมีกระเบื้องที่ขรุขระเนาะ หรือว่ารองเท้าฟุตบอลที่มีปุ่ม ใช่ไหมคะ แบบอย่างนี้เนาะ อ่า เขาก็จะกันลื่นนะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ ส่วนโทษนะคะ ก็จะทำให้แบบเครื่องจักรมันพังนะคะ เครื่องจักรพังเนาะ หรือว่าทำให้เราเคลื่อนที่ได้ช้าลงนะคะ อย่างเช่นแบบ อย่างแบบปั่นจักรยานอะไรเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเราใส่เสื้อที่มันตัวใหญ่นะคะ เราก็จะคือเคลื่อนที่ได้ช้าลงเนาะ อ่า ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็สรุปนะ ซึ่งตรงเนี้ยครูฝ้ายจะให้หนูจดด้วยนะคะ ให้จดเนาะ ให้จดแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ อ่า อ่านทบทวนนะ อ่านทบทวน เพราะว่าคือเราเรียนไปหมดแล้วนะคะ